15 อันดับเกจิดังจังหวัดนครพนม 1. หลวงปู่ตื้อ วัดป่าอรัญญวิเวก 2. หลวงปู่คำพันธ์ วัดธาตุมหาชัย 3. หลวงปู่จันทร์ วัดศรีเทพประดิษฐาราม 4. หลวงปู่สน วัดอรัญญานาโพ 5. หลวงปู่ศรีทัต วัดพระธาตุท่าอุเทน 6. หลวงปู่กินรี วัดกันตะศิลาวาส 7. หลวงปู่สน วัดท่าดอกแก้ว 8. หลวงปู่คำไหล วัดศรีชมพู 9. หลวงปู่บุญเพ็ง วัดป่าหนองแสง 10. หลวงปู่สน วัดบ้านนาโศก 11. หลวงปู่แพงตา วัดประดู่วีรธรรม 12. หลวงปู่บัว วัดหลักศิลามงคล 13. หลวงปู่ลิ้น วัดถ้ำภูผาแอก 14. หลวงปู่แสง วัดโพชัย 15. หลวงปู่สอ วัดโพสี